มันทำพี่อะ มันโกรธที่พี่เข้าไปเสือกเรื่องครอบครัวคิม
พอแล้วครับไม่ต้องพูดแล้วครับ แค่นี้มันก็ชัดแล้วครับว่าเป็นฝีมือไอ้
คุณเนตรเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย โอ้ยนี่ผมตกใจหมดเลยอะพอรู้ข่าวก็รีบมาหาเลย
มึงยังกระตอแหลอีกเหรอ
นี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอนี่มันโรงพยาบาลนะ
ถามพี่ชายตัวเองดิ ว่ามันส่งใครมาทำร้ายพี่เนตร
อะไรของแกวะเนี่ยคิมฮะจะโทษฉันฝ่ายเดียวตลอดเลยเหรอเลิกหาเรื่องฉันสักทีเถอะ
มึงหยุดตอแหลเหอะ
พูดจาให้มันดีๆหน่อยได้ไหมพี่ธาดาเขาป่วย แล้วก็อยู่บ้านทั้งคืน
คิม พี่ขอร้องนะพี่เหนื่อยกับเรื่องนี้มามากพอแล้วอ่ะ หยุดหาเรื่องพี่สักที ส่วนไอ้เรื่องข้าวของเงินทองของพี่วิน่ะแกอยากได้อะไรสมบัติอะไรเอาไปเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของที่พี่กับวิหามาด้วยกันก็เถอะ นะ
พูดอะไรวะ
พี่ขอร้องนะคิม เรื่องบ้านน่ะ พี่ทำใจไม่ได้จริงๆพี่ขายไม่ได้ ให้พี่เก็บไว้ดูต่างหน้าวิเขาเถอะ นะพี่กราบละ
พี่พี่อย่าแกทำแบบนี้พี่ธาดา
มึงนี่มันแสดงเก่งจริงเลยนะ
อย่า
คุณเนตรคะ ทางตำรวจติดต่อมาว่าจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
ทางเราได้ตามจากกล้องวงจรปิด จนไปเจอว่าตัวเขาเองเนี่ยได้หลบหนีไปได้ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุเท่าไหร่ครับ
นี่แกบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ แกไปทำเนตรเขาทำไม
ก็มึงเป็นคนจ้างไหมเหรอ ทำไมเล่นละครเก่งจังวะ
ไหนบอกเหตุผลหน่อยว่าไปทำร้ายผู้หญิงเขาทำไม พูดมาเลยไม่ต้องกลัว
คุณคิมหันเป็นคนสั่งให้ผมไปทำร้ายผู้หญิงคนนั้นครับ
แกพูดอะไรวะ ไปสั่งแกตอนไหน
คุณคิมครับ ช่วยผมด้วยเถอะครับ คุณสัญญากับผมแล้วนะครับว่าจะไม่ยอมให้ผมติดคุกถ้าผมยอมไปพูดกับผู้หญิงคนนั้นแบบนั้น
นี่มันเรื่องจริงเหรอคิม
นี่แกอยากจะทำร้ายฉันจนถึงกับต้องส่งคนไปทำร้ายคนอื่นเลยเหรอฮะมันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ นั่นเนตรนะเว้ยเพื่อนสนิทวินะแกทำไปได้ยังไง
คุณคิมหัน
ผมไม่รู้เรื่อง ไอ้ธาดา มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมมาใส่ร้ายกูใช่ปะมึงไม่
นี่หยุดนะพี่ธาดาปวดนะไอ้
ปล่อย
คิม
คุณครับหยุดก่อนครับคุณ
หยุด
ปล่อย
หยุด
ปล่อย
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ